ข้างในก่อนดิ นี่
ดูตกใจหมดเนี่ย
ไอ้น้องวัวน้องควายที่ไหนแล้ว
วัวสายพันธุ์ดีน่ะ
น้องวัว น้องวัวครับ อ้าว
ไปเสื้อสีแดงแล้วแม่มันจะมาขวิดไหมน่ะ
มีน้องวัวตัวนู้นตัวหนึ่งมีน้อยอยู่
แม่มันจะมาขวิดไหมน่ะมันใส่เสื้อสีแดง
ไอ้ขีดรอบไม่ใช่ควาย เอาโตเข้าไป <laughs> โตเข้าไปดิ
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวมาขวิดเอา
เข้าไปอยู่กันด้วยกัน
ควายสายพันธุ์ใหม่เอ้ยสายพันธุ์ดีนะ
อ๋อ โตนี่ โอ้โห อ้าว อ้าว ควายตัวนี้ไม่สีนี้ล่ะ ฮะ ทำไมหนูสีนี้ล่ะลูก เอาตัว ตั้งใส่ ตัว เอาตังใส่ของนี่ ใส่อะไรเขาเรียกอะไรวะ นี่ เอาตังหยอด อ่ะ หยอดนี่ไงเขาหยอดกันในนี้ เขาเรียกไดดักตังไงเอ้ดักตังไง ชึบเอ้ย น้องควายเขาชื่อน้องวัวไม่ใช่น้องควาย น้องวัว ตัวจับดิ
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวขวิดเอา
ไม่คิดเขานอนอยู่
ดูตามันเนอะ
น้องวัว
ดูตามันเนอะ
เรียกเลย ไม่คิด จับได้ เออเห็นไหมล่ะ
เห็นปะล่ะมือยังไม่ถึงเลยเห็นปะล่ะ
จับดิ ก็เอื้อมไปถึงถึงดิ
ว้ายไม่เอาแล้ว
<laughs> เจอเพื่อนมัน
ดูดิ
เอาจับเลยไม่ปิดล็อก
โอ้ยแม่ดูไม่เอาอ่ะเนี่ยรู้สึกกลัวอะไรกันหมดกัน
น้องควาย เขาก็กลัวนี่ไงเขาก็กลัวเรา
แม่จับดิฮะ
ควายมา ไม่ตาขวาง
เห็นไหมแม่คิดไม่กล้า
ตาขวาง